วันนี้มีภารกิจแต่เช้าเลยครับ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าครับ <laughs> เหมือนเดิมครับ เมื่อคืนครับ ขับรถมาสามทุ่มกว่าครับ รถติดหล่ม ทนถนน หน้าบ้านตรงเกือบถึงทางเข้าแล้วครับ พอดี ดินมันนิ่มครับ พอดีน้ำมันพัดไปแล้ว มีฝนตกมาเพิ่ม ดินมันนิ่มผมหลบหลุม ไปเหยียบตรง ช่วงที่ ยังเป็นดิน อ่อนอยู่ครับ ก็เลยติดหล่ม รถผมไม่ค่อยมีแรงครับ ก็เลย พรุ่งนี้เช้า คือตอนนี้แหละครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูอีกทีว่า จะเอาขึ้นได้หรือเปล่าครับผม ก็รอติดตามกันนะครับ แมวผมก็เดินตามครับ เขาไม่เห็นรถ เขาก็เลยเดินตามไปดูรถติดหล่มด้วย เดินไม่ได้ครับ เพราะติดน้ำครับผม นี่คือสภาพทางเข้าเมื่อคืนครับ เมื่อคืนเมื่อเมื่อวานครับน้ำเขาแห้งแล้วครับ แต่ตกเมื่อวานตอนเย็นแล้วก็เมื่อคืนก็เลยมีน้ำขังไหลมาอีกรอบเป็นน้ำไม่ในพื้นที่ครับ น้ำไม่ได้เยอะแล้วครับ เป็นเป็นน้ำท่วมขังในพื้นที่ฝนตก เมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนนิดหน่อยครับ เดี๋ยวไปดูสภาพรถผมว่าผมจะกู้ขึ้นยังไง <laughs> งงนะ ดินดิน ดินมันค่อนข้างจะลึกครับ ดินมันนิ่มด้วย พอดีผมหลบหลุมเหมือนที่บอกเมื่อกี้หลบหลุม ก็เลย งานเข้าเลย <laughs> นึกว่าปีนี้จะไม่ไม่โดนอะไรก็เรียบร้อยเหมือนเดิมครับ คือสภาพที่ติดหล่มครับ ผมพยายามจะหลบหลุมนี้ครับ โดยเบี่ยงมาทางนี้ โดยลืมไปว่าเส้นฝั่งนี้รถมันไม่ค่อยวิ่งครับ ดินมันก็เลยนิ่มครับ ปัญหาของผมคือเนี่ยรถของผมเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อหลัง พอดินมันนิ่มล้อเขาเริ่มลึกเลยครับ ฝั่งนี้รู้สึกจะน้อยไป แต่ว่าอีกฝั่งด้านซ้ายมือจะหนักกว่า ฝั่งนี้ครับจะลึกกว่าครับ แต่เมื่อคืนน้ำยังไม่มา แต่เช้านี้น้ำเข้ามาแล้วครับผม หัวลงเข้าไปเลยครับ <laughs> กำลังหาวิธีอยู่ ผมผมเอาเนี่ย ผมเอาลองกระสอบป่านมาลองดู ว่าเขาจะเกาะหรือเปล่าครับ ถ้าเกาะขึ้นก็น่าจะดีครับ คือเพิ่มความหนืดความฝืดของล้อเขานิดหนึ่งครับ ฝั่งนี้ ล้อเขาจะฟรี ขนาดปีนี้ผมเปลี่ยนยางมาใหม่ครับ ดินเขานิ่มจริงครับ ฝั่งนี้น่าจะหนัก ฝั่งนี้ผม คงต้องขุดเป็น ทางให้เขาขึ้นมาก่อนนะ หรือมันยังมีน้ำขังอะบางทีผมก็ <laughs> อาจจะปล่อยทิ้งไว้นี้ไปก่อน เพราะว่าฝนทำท่าจะมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันครับ ผมดูแล้วน่าจะยากครับหลุมเขาลึก และมีน้ำไหลด้วยมันลื่นครับ ผมลอง เดี๋ยวลองเอาดินลงไปละ ดูแลวลึกลึกกว่าช่วงล้อของรถผม เดี๋ยวผมจะลองหาทางถอยดูครับ ถ้าไหวก็ไหวไม่ไหวก็ต้องพึ่งรถไถนะครับ ลองลองทำดูเองก่อนครับ ถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวค่อยติดต่อรถไถมาลากขึ้น แล้วค่อยว่ากันใหม่ครับผม สรุปแล้วขึ้นจาก จุดหลุมลึกๆได้นะครับ ก็พระเอกก็คือกระสอบปานครับ ช่วยงานช่วยงานได้ดีครับ แต่ว่า <laughs> ก็ไปเจอปัญหาใหม่ครับ ถอยไป ตรงขอบถนนครับ ดินมันยังนิ่มเหมือนเดิม ก็ติดเหมือนเดิมครับ ผมก็ต้องวันนี้ก็ต้อง ขอวันนี้ก่อนแล้วกันครับ ก็ ฝนก็ทำท่าจะตกแล้วคงรอให้ดินแห้งๆก่อนค่อยมา ลุยกันใหม่ครับ ก็ <laughs> หน้าฝนครับ ก็ไม่ได้รถผมคันเดียวครับ เพราะว่าขณะที่ผมกำลัง กำลังเอารถขึ้นก็มีเสียงรถอีกคันหนึ่งของแปลงนาชาวบ้านข้างๆ ไร่ข้างๆเขาก็กำลังติดหล่มเหมือนกันครับ เสียงรถ เร่งขึ้นเหมือนกันก็ <laughs> อาการปกติของชาวไร่ชาวสวนครับผม วันนี้ขอบคุณครับที่รับชมครับ